อัน okay. ี้ดื้อสนได้หรืยัครับโอเคสัมภาษณ์อยู่ยังยังยังยัไม่ได้เรีน้อ่กด้เรียกเรียกครับสงนวัสดีครัสวัสดีครับน้ำปิงนพสกรครับเก่งไาริสครับผมว่าช่วงนี้ก็ทเกือวนเากกาันเกือบทุกวันเลยฮะช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยเพราะว่าก่อนไป ญี่ปุ่นก็มีต้องซงต้องซ้อมอะไรใช่แล้วก็มีซีรีส์ด้วยออกกองด้วยซึ่งตอนนี้พี่เก่งบอกทุกคนไปแล้วว่าออกกองวันไหนไม่ทีแรกนึกว่าคิวที่เราต้องถ่ายเนี่ยมันคือสามารถเปิดเผยได้นึกว่าเขาแบบลงตารางไปแล้วอะไรเงี้ยมมไม่มีนงในการที่จะสใช่ต้องลองถามจี้พี่เก่งดูเก็ คุณก็เตรียมตัวนะครับครับเตรียมตัวคุยกับสารจากสวรรค์นะครับว่าตอนนี้น่าจะกิงกลางมาละแน่นอนที่สุดอ่ะขอก่อนที่จะไปเรือกซีรีส์เนาะครับผมล่าสุดที่ไปลอยกระทงมาครับเป็นยังไงบ้างคะลอยกระทงเหรอครับครับผมมีคนลอยด้วยแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เก่งจริงๆก็เป็นการลอยกระทงครั้งแรกของเราสองคนเพราะปีที่แล้ว นัดกันจะไปแต่ก็ไม่ได้ไปอะไรแบบนี้ก็เลยปีนี้พอหลังจากเสร็จงานก็มีโอกาสได้ไปก็เลยแบบเฮ้ยชวนน้องแบบไปลอยกระทงกันไหม,ว,นะมว่าแบบว่าเรามีเวลาไปลอยได้ใช่ไหมใช่ฮะก็ชวนเขาล่วงหน้าก่อนแล้วตั้งแต่แบบหลายๆอีเวนต์ก่อนแล้วอะไร<า>ก็วางแผนไว้เ <laughs> พราะว่าครั้งก่อนเนี่ยก็บอกบอกน้องว่าเฮ้ยเราไปกเกษตรไหมอะไรแบบนี้ไปมองเกษตรไหมแต่ก็ไม่ได้ไปปีนี้ก็เลย ต้องไปไม่มันค่อยๆมีพัฒนาการเรื่อยๆละกันเอางี้คือการลอยกระทงเพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่ายปีแรกเรายังเขินอยู่ไม่กล้าไปอะไรเงี้ยปีที่สองละเริ่มเริ่มแบบเริ่มสบายใจขึ้นปีเราติดงานด้วยเราก็แบบุยไปแต่ว่าก็ก็ไปชวนเพื่อนๆไปด้วยยังไม่กล้าไปกัน2คนก็มีแยกไปลอยกันบ้างแต่ว่าก็ชวนน้องๆไปด้วยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลัวแบบแต่วันนั้นเราบอกว่าถ้าไป เราก็ไปหน่อยก็ได้ <c oughs> เดี๋ยวรอดูปีนต,ต่อไปไงครับจะได้รุ้นว่าปีไหนจะได้ไปกันสองคนจริงคร<ำ>ับถามว่าวันนั้นเป็นทำอะไรยังไงบ้างวนความรู้สึก <c oughs> วันนั้นก็ยังไงครับไปจำได้ว่าก่อนไปลอยก็ไปซื้อมแมลงทอดก่อน,อน,ไ,นไปซื้อของกินก่อนเพราะว่าหิวหิวบันนะฮะวันนั้นก็ไปต่อต่อแถว,วแบบซื้อของของกินกันก่อนแล้วก็เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มัน มันรักโลกที่สุดอะไรแบบเนี้ยทีแรกก็คิดอยู่ว่าแบบเอ้ยเราจะเอาขนมขนมปังที่เป็นกระทงดีไหมเดู๋มันก็มันก็น้ำก็จะเสียอยู่ดีอะไรก็เลยน้ำปิงบอกว่าอ๋อที่ที่บ่อเขามีกระทงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อสะบ่อน้ําอ่ะสะบัวสะบัวอ๋อสะเขาเรียกสะหรอเขาไม่ได้เรียกบ่อน้าหรออ๋อสะสะครับก็เลยอ๋อเขาเขาแบบเก็บขึ้นมาแล้วก็ เอามาลอยใหม่อะไรก็มันมันก็ดีมันก็ใช่มันไม่ต้องไหลไปที่ไหนอะไรก็ดี้วก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีครับเพราะว่าลอยกับพ่อกับแม่มาทรั้งชีวิตวันนี้ได้ปีนี้ได้มาลอยกับพี่ชายมันก็เป็นความรู้สึกหนึ่งก็เป็นบรรยากาศเปนยังไงรู้สึกว่ากระทงมันค่อนเบาครับกระทงมันเบากว่นคนช่วยถืออะไรเงี้ยก็ คิดูว่าพี่ๆในปีดต่อไปก็ลองหาคนช่วยถือดูได้นะแต่ถ้าไม่มีใครช่วยถือถือเองได้เราถือเป็นกระถงเล็กๆอถ้าอย่างนี้แสดงว่าถ้หนอไปเขาจองมือก็ไมด้เขาก็ยังไม่ได้จองอะไรนะตารางก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมครับหมอมีลงตารางไว้เลยเราก็รอให้เขาพูดอะเดี๋ยวลงตารางไว้เลยคือถ้าเขาไม่ชวนเราก็ไปคนเดียวได้ ปีต่อไปเนี่ยต้องไปด้วยกันเนี่ยไปไหมเนี่ยก็ต้องไปด้วยกันตลอดพูดโลนามันเป็นดิจิตอลฟูตี้นะครับเป็นโดนหมดนะเดี๋ยวรอแฟนๆรอรู้นบมีหลายเทศกาลเดี๋ยวก่อนจบปีก็มีอะไรคริสต์มาสมีปีใหม่มีวันโน่นวันนี้วันนั้นก็ไม่พูดลอยๆเสพพูดให้พี่แฟนคลัดทุกไปได้ยินเนาะวันคริสต์มาสมันต้องมีอะไรหรือเปล่า แม่ล่ะคริสต์มาสมีอะไรอ่ะมันก็ต้องมีของขวัญอะไรอย่างี้หรือเปล่าให้กับพี่กับน้องใช่ไหมหมยความมีเวลาเก็บวันหลังโอเคใช่ฮะคริสต์มาสเขาให้อะไรกันอ่ะก็แล้วแต่ให้อะไรไม่โปรตีนได้หรือเปล่าคริสต์มาสอะไรได้เลยต้องมีของขวัญคือต้องมีคสต์าเห็นไหมล่ะใครๆเขาก็มีกันแล้วปกติเขาให้อะไรกันอ่ะปกติเขาให้อะไรกันะครับ อ๋อใส่รองเท้าถ้ามันเป็นอะไรน่ารักน่ารักก็ดีพี่เก่งก็ถือเช็คเท้าทุกคู่ะไม่ก็ลองไปทำกันบ้านดูละการว่าอยากได้อะไรมันก็ต้องมีบ้างจริงๆพูดมาเลยก็ได้ว่าอยากได้อะไรจะได้ซื้อให้ตรงใจถูกไม่เอามันง่ายไปดีออ๋มันง่ายไปเหรอก็แกก็ต้องคิดหน่อยเปล่าก็ต้องมีการแบบความอยากอยากมั่นนะบอกว่าอยากซื้อมาไม่ตรงกับใจเลยอะไรแบบเนี้ย ยังไม่มีอ่ะยังไม่มีอเหตุการณ์สมมุติเหตุการณ์สมมุติก็รอดูอยู่ว่าคริสต์มาสปีนี้มจะเป็นยังไงเพราะว่าน้นปิงชอบคริสต์มาสมากเป็นแบบเทศกาลที่เฝ้ารอทั้งปีเลยครับค่อนข้างคาดหวังเป็นพิเศษเลยอ่ะก็ก็เลยแบบรอดูแล้วกันครับครับก็ฝากพี่ๆสื่อทุกสื่อนะครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ประมาณ20ตัวสื่อเนี่ยก็อยู่เป็นพยานให้เรานะครับในวันคริสต์มาสนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวรอซานต้ามาจากที่ไหนสักแห่งอาจจะเป็นที่พี่หรือเปล่าก็ไม่มีใครทราบได้ก็รอดูครับต้องต้องตื่นมาต้องเช็คเลยนะถุงเท้าอ่ะมันอาจจะอยู่ข้างในนั้นก็ได้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบวิบวับหรือเปล่าหรือว่าแต่ต้องเป็นถุงเท้าที่ซักแล้วนะได้โอเคที่เพ่้พ่ ตื่นเต้นนะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่างาน MB กับกับงานซีรีส์กับงานภาพยนตร์เนี่ยก็จะต่างกันนิดนึงตรงที่ทุกอย่างมันจะมีมีคัดมีอะไรที่แบบค่อนข้างเร็วเหมือนกันเพราะว่ามันด้วยด้วยระยะเวลาของเพลงแต่และเพลงมันมันมีเวลาแบบสั้นมากๆอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอ่ะมันก็ต้องแบบปุ๊บปุ๊บ,บ,บอะไรแบบนี้มันก็เป็นเป็นมิติใหม่ของการทํางาน แต่ก็สนุกดีฮะสนุกสนุกดีจิมมี่ออ,อามาแล้วเป็นยังไงบ้างพอได้กลุ่มครับก็น้องๆทุกคนที่ร่วมงานแบบน่ารักหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้องอ่าน้องๆวงมีฟท์นะครับน้องมาเบลทุกคนแบบทำง,งานเก่งมากๆแบบร้องเสียงร้องทุกคนคือส,สุดๆฮะจิมมี่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างพอได้กลนี้น่นนนารักดีครับก็ทั้งสองมิมี่แหละก็มันก็มี เอ็มวีที่เป็นแบบฟิลฮอตฮอตอันนึงแล้วก็ฟิลบอกแบกอันนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นพ <c oughs> ี่เป็นพี่ประกอบพี่พี่เอ <c oughs> ็ <c oughs> มวียังไงเซ่พอดีว่าเราก็ดีกีระดับร้อยล้านวิวนะครับโอ้ไม่เราเล่นเราก็ยินดีกับเขาในทุกโอกาสให้เขาได้รับแต่เราก็สปอร์ตเขาในทุกทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างเอ็มวีมันก็เป็นโอกาสสาคัญเนาะที่เราก็รู้ว่าเออเขาก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนอื่นด้วยเพราะว่าเราไม่เคยแบบว่า ไม่ได้แบบกัดกันอยู่แล้วแบบมีโอกาสไหนเข้ามาเราก็ยินดีกับพี่ชายเราตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งมันเป็นอีกปีหนึ่งของเขาที่เป็นแบบปีทองมากๆอะไรเงี้ยก็ดูเรื่อยๆครับเพราะว่าเวลาแต่งหน้าเปิดอะไรเงี้ยมันก็รันมาให้เราดูเรื่อยๆเราก็จะแซวเขาตลอดอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเขาก็เขาก็น่ารักแต่เราเล่าให้ฟังตลอดเวลาไปถ่ายมาอะไรเงี้ยเราก็เาก็อุ้ยพี่เก่งมากอะไรเงี้ยรอดูแบบเฮ้ยออกแล้วหรออะไรเงี้ย วันที่ปล่อยเอ็มบีกับพี่มาเบลเขาก็แบบไลฟ์กันน่ัหนูก็หลบหล,ลบอยู่หลบอยู่หลังรถเพราะว่าเราก็อยากจะให้ space ใสเปซเขาด้วยกับการทํางานเดี่ยวของเขาอะไรเงรี้ยเพราะว่าเราเองก็รู้ว่าเราต้องโพสิชั่นตัวเองยังไงตอนไหนก็แต่ว่าใดๆก็คือแบบซัพพอร์ตที่เขาแบบสุดแรงอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปแบบี่ญี่ปุ่นเนาะคื<ๆ>ออะไรกันมากค่ะคนฝากเพลงให้น้องๆก่อนแล้วกันนะ<ม>ก็ฝากเพลงของน้องมาเบลด้วยนะฮะแล้วก็น้องๆ<ม>วงมิกสดด้วยครับเตาไปฟังกันได้ เซิร์ชคีย์เวิร์ดนี้เลยครับผมครับฝากเลยครับต่อต่อเลยครับซ้บอมซ้อมอ,อะไรบ้างครับไปญี่ปุ่นฮะไปญี่ปุ่นซ้อมอะไรบ้างนะฮะโอ้น่าจะซ้อมในใกล้ใกล้ใกล้ไปแล้วเนาะครับมีเรียนร้องเพลงเพิ่มมีเรียนร้องเพลงเพิ่มฮะใดๆก็อยู่ในโปรเซส,สของการซักซ้อมครับเพราะว่าแบ่งแบ่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหล,ละว่าใครร้องเพลงยังไงนั่นแหละครับก็ก็เลยรอรอครับรอดูที่ญี่ปุ่นละกันเพราะว่า เราเองก็เขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาพอสมควรแล้วก็เป็นแบบแฟนมิทติ้งของ Gen 3งรครั้งแรกที่เราได้กลับมารวมตัวกันมันเลยแบบเป็นความรู้สึกที่คิดถึงอ่ะแล้วใครที่ดูตั้งแต่ DMV Fanship ซีซั่นแรกก็จะเห็นว่าพวกเราแบบเติบโตนขึ้นมากๆในทุกคนเนี่ยครับ,รบอะไรกันเนี่ยอะไรเป็นรองสม่ดีก่าขาอาจจะเป็นเพลง Merry Christmas อ่า Merry Merry Christmas ไม่ได้ร้องทำนองนี้ด้วยอ้าวเหรออันนี้โรงเรียนไหนสอนเนี่ย ครับผมก็นั่นแหละฮะก็ช่วงนี้อยู่ระหว่างกันการเรียนการซักซ้อมแหละฮะแล้วก็เดี๋ยวมีตารางที่แบบต้องซ้อมอาจจะแบบขยงขยับไม่แน่ใจเหมือนกันก็รอดูแล้วกันฮะแล้วก็ที่สําคัญคือฝากเลยแล้วกันที่ไทยด้วยใช่คร,ครับับก็ใช่ใครที่ว่างไปหาพวกเราที่ญี่ปุ่นก็ไปได้อากาศกำลังดีนะครับหนาวเย็นน่ารัก พอที่จะให้ใส่เสื้อกันหนาวหรือหาคนก่อนหรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากทนหนาวก็รอเจอพวกเราที่ไทยได้รอเข้าบัได้ครับเราไปเร็วๆแล้วใช่ได้ครับก็เข็มจิลาก็ตอนนี้คิวคิวสามแล้วครับคิวสามนะครับพี่เก่งพูดออกไปเลยผมหลุดไปแล้วครับภูมิใจขอโทษด้วยนะฮะขอโทษครับาคิวต่อไปวันที่เท่าไหร่วันบอกวันที่เลยเหรอ คุณพูดไปแล้วันเนทีมันเป็นดิจิตอลพุตี้ไปหมดแล้ววันที่25นี้นะครับผมคิวสามนะครับฝากทุกคนไปเล่นเทนกันด้วยนะฮะบอกเลยว่ามันมันก็พูดไปแล้วเนาะก็ฝากด้วยนะฮะไปรอดูว่าจะเป็นซีนอะไรให้ทุกคนได้คาดเดาให้ทุกคนได้ได้จินตนาการกันนะครับบอกเลยว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันรวมดาวหร่อวันที่น่าจะมีแบบหลายตัวละครมาเจอกัน ก็รวมดาวได้เจตนาชาหวิทย์พี่ดำพึงใดๆก็รวมผลกันได้ครับผมเราฝากให้กำลังใจพวกเราฝากให้กำลังใจด้วยนะครับรอบนี้ก็ถ้าพาขึ้นไปอันดับแบบว่าที่น่ารักได้ก็ก็จะเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานแสดงทุกคนได้เหมือนกันครับก็ฝากทีมหน้าจอแบบว่าทุกกำลังใจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคคุณรังผม สัมภาษณ์อยู่อ๋อ,อย,รรย,ยังไม่มีใครเรียกยังไม่มีใครเรียกถ่ายรูปค่ะรค่ะควรโครงการเลยนะคืออันนี้นะคะนี่เห็นแชร์ไหมแชร์เซ็นเตอร์หนึ่งสองสม